ท้องป่องฝึกได้ง่ายๆและอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรามีหน้าท้องที่ป่องออกมานะคะ วันนี้ป๊อปจะมาพูดสาเหตุนี้ให้ฟังนะคะ ซึ่งสาเหตุนั้นเลยคือเราไม่สามารถแขม่วท้องได้ หรือว่าเราแขม่วท้องไม่เป็นนั่นเองนะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่าการแขม่วท้องนะคะ ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ห่อหุ้มอวัยวะภายในของเราในชั้นที่ลึกเข้าไปนั่นเองนะคะ เขาทำหน้าที่ห่อหุ้มอวัยวะไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารหรือตับไตไส้พุงของเรานะคะ ดังนั้นอันนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่มองเลยด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าไม่เคยรู้จักเลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มีการฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อพวกนี้เลยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่ากลุ่มกล้ามเนื้อพวกนี้เขาทำหน้าที่สร้างความมั่นคงให้กับร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ห่อหุ้มอวัยวะภายในด้วย เวลาเรากินน้ำหรือบางคนจิบน้ำนิดนึง หรือบางคนกินข้าวนิดนึง ก็ทำให้เราท้องป่องออกมาได้ง่ายแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่มีการฝึกกล้ามเนื้อพวกนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้เรามีผนังกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ไม่แข็งแรง แล้วเขาก็จะช่วยรัดอวัยวะภายในของเราไม่ให้มันป่องออกมาได้ง่าย ให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยจากท่าแพลงนะคะ เวลาเราทำท่าแพลงมีใครบ้างที่ปล่อยให้ท้องมันป่องออกมาง่ายๆแบบนี้เลย มีใครทำท่าแพลงแล้วปล่อยให้ท้องป่องออกมาแบบนี้ไหมคะ อันนี้เห็นชัดอยู่เนาะนะคะ และมีใครบ้างที่ทำท่าแพลงแล้วสามารถสูบท้องเข้าไปแบบนี้ได้ หนึ่ง สอง ฮึบ เห็นชัดไหมนะคะ ดังนั้นใครทำท่าแพลงแล้วปล่อยให้ท้องป่องออกมาแบบนี้ นั่นแสดงว่าเราไม่ได้ฝึกการแขม่วท้องนะคะ ไม่ได้ฝึกการขมิบจิมิของเรานะคะ ดังนั้นให้เราสูบท้องเข้าไปง่ายๆ เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเล่นท่าตระกูลท่า plank plank touch shoulder เรามีการแขม่วท้อง ท้องเรามีการเกร็งไว้นะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางของเราเนี่ยค่ะ ถูกทำงานมากขึ้น พอเขาถูกทำงานมากขึ้น เราโฟกัสมากขึ้น กล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะทำให้เราแข็งแรงมากขึ้น แล้วเวลาเราไปออกกำลังกายท่าอื่นๆ เราก็ใช้พวกนี้ค่ะ สามารถไปต่อยอดกับท่าอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่า squat หรือว่าเป็นท่า deadlift หรือว่าเป็นท่า shoulder press ท่าอื่นใช้กล้ามเนื้อมัดหมดนี้หมดเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเรียนรู้เทคนิคนี้ได้นะคะ เราต้องนำไปฝึกด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้ป๊อปจะมาอธิบายให้ฟัง วิธีการฝึกเราอาจจะเริ่มต้นจากการยืนตรงๆก็ได้นะคะ วันนี้ป๊อปจะเอาสามข้อหลักๆที่เราต้องรู้นะคะ ในเรื่องของการแพ็คสะบัก ม้วนสะโพก แล้วก็แขม่วท้องนะคะ ซึ่งสามประเด็นนี้ป๊อปได้เอาไปอธิบายในคอร์สของ Best Body Weight แล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ดังนั้นค่ะวิธีการที่เราจะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเราแข็งแรง หรือฝึกแขม่วท้อง หนึ่ง เราต้องแพ็คสะบักให้เป็น วิธีการแพ็คสะบักเลยคือ มีใครที่ยืนแล้วไหล่ห่อแบบนี้ไหมคะ หรือว่ามีใครที่ยืนแล้วหลังแบบนี้ไหม วิธีการแพ็คสะบักเลยคือเชิดอกไว้นะคะแล้วหมุนหัวไหล่ มาด้านหลังกดฟึบ แล้วก็ล็อกค้างไว้ นะคะบวกกับการม้วนสะโพกเข้ามามีใครยืนแบบนี้ไหม นะคะดังนั้นเราต้องม้วนสะโพกให้เป็นม้วนเข้ามา แล้วเกร็งก้นขมิบก้นไว้ แพ็คสะบักขมิบก้นนะคะและอีกประเด็นหนึ่งสำคัญเลยคือเราขมิบก้นแล้วเราต้องเขม่วท้องแล้วขมิบจิมิของเราด้วยนะคะป๊อปคิดว่า ลูกเพจของเราเป็นผู้หญิงซะส่วนมากดังนั้นป๊อปอาจจะใช้คำศัพท์ให้ดูเพื่อนๆได้ดูเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะดังนั้นอาจจะใช้คำนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะดังนั้นเราต้องเหมือนขมิบจิมิของเราเพื่อฝึกกล้ามเนื้อ pelvic floor ด้วยนะคะดังนั้นคนที่เป็นแม่นะคะที่เพิ่งคลอดน้องไปนะคะเทคนิคนี้สำคัญมากๆให้เอาไปฝึกในโปรแกรมท่าต่างๆด้วยไม่ว่าจะเล่นท่าอื่นเราก็ควรจะเอาไปใช้ด้วยนะคะแพ็คสะบักฟึบ ม้วนสะโพก ขมิบก้น นะคะแล้วขมิบจิมิเหมือนเรากำลังดูดฉี่เหมือนเราอั้นฉี่ของตัวเองเสร็จแล้วให้เราเขมวท้องเข้าไป ถ้าเราม้วนสะโพกปุ๊บแล้วเราไม่เขมวท้องท้องก็จะป่องออกมาอย่างนี้บวกกับการที่เราไม่แพ็คสะบัก นะคะดังนั้นให้เราเชิดอกหมุนแพ็คสะบักตัวตรงๆแล้วเขมวท้องเข้าไปฮึบ นะคะเสร็จแล้วพอเราทำเทคนิคนี้ได้แล้วนะคะเราก็ลงไปแพง เริ่มจากการเซตท่าแพงปกติเลยนะ แล้วเราลองดู แพ็คสะบักหรือยัง หรือว่าเราทำแพงแล้วตัวงุ้มเกินไป ไหลยกกดลงมาแพ็คสะบักเสร็จแล้วม้วนสะโพกขมิบก้นขมิบจิมี่ของเราแล้วเขมวท้องเข้าไปหนึ่งสองฮึบ พอเราเขมวท้องเข้าไปถูกไหมคะ ท่าแพงของเราก็จะยากขึ้นพอยากขึ้นมันก็ต้องโฟกัสมากขึ้น นะคะมันก็ทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางของเราหรือว่ากล้ามเนื้อที่ห่อหุ้มอวัยวะภายในของเราแข็งแรงมากขึ้น อันนี้คือท้องป่อง ปล่อยสบายๆเลยใครทำแบบนี้นะคะดังนั้นเขมวเข้าไปหนึ่งสองฮึบ นะคะหรือว่าเป็นพวกตระกูลท่า plank ต่างๆหรือว่าเป็น plank move dumbbell ท่านี้ก็จะอยู่ใน base body weight ด้วยนะคะเราเซตเหมือนท่า plank ปกติ เรามีการแพ็คสะบักกด ขากว้างแล้วดึง มีใครทำท่าแบบนี้แล้ว ท้องป่องออกมาอย่างนี้ไหมคะ นะคะดังนั้นถ้าเราจะฝึกกล้ามเนื้อมันนี้เขมวเข้าไป แล้วก็ดึง เราจะโฟกัสกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้วก็กล้ามเนื้อส่วนนี้จะทำงานมากขึ้น นะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งและเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรามีหน้าท้องที่ป่องออกมาได้ง่ายนะคะ ดังนั้นอย่ามองข้ามไม่ว่าจะเป็นท่า squat ท่า deadlift หรือท่า shoulder press ต่างๆค่ะ เราควรจะฝึกเทคนิคนี้เข้าไปด้วย และมันเป็น basic ที่เราต้องฝึกด้วยอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นอย่าห่วงว่าเราจะไปหาโปรแกรมที่มันต้อง burn ได้เยอะๆ โดยที่เราไม่ได้คุมพวกนี้เลยนะคะ ดังนั้นให้เรามองย้อนกลับมาว่าเรามาดูพวกนี้ให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มาอีกกรณีคือบางคนทำท่า plank ถ้าเราสามารถเขม่าท้องได้แล้ว นะคะ แต่ว่ามันยังมีผนังหน้าท้องที่ห้อยออกมานะคะ ดังนั้นเราก็ต้องรู้ตัวเองว่า เราเขม่าท้องเข้าไปแล้ว ผนังหน้าท้องเขาห้อยออกมา นั้นก็เป็นเพราะว่า เรามีไขมันสะสมตรงพุงค่ะทำให้ผนังหน้าท้อง หรือว่าทำให้ผิวหนังมันห้อยออกมานั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ต้องรู้สาเหตุด้วย และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราท้องป่องได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็กลับไปย้อนดูที่คอนเทนต์ที่แล้วนะคะหนึ่งสาเหตุคือเรามีมวลไขมันที่เยอะเกินไปนะคะ เราก็ไปออกกำลังกายแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะคะ อันที่สองคือเรามีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่น้อย แต่ว่าหน้าท้องเราไม่เคยฝึกเลยก็ให้ฝึกเพิ่มเติม หรือข้อที่สามอันนี้พิเศษมากๆนะคะสำหรับคนที่มีท้องป่องง่ายนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ให้เราฝึกเทคนิคพวกการเขม่าท้องนะคะ แพ็คสะบัก ม้วนสะโพก นะคะแล้วเขม่าท้องขมิบจิมิของเราแล้วก็เขม่าท้องค้างไว้ แบบนี้นะคะ และนี่คือหนึ่งเทคนิคที่ทำให้เราสามารถฝึกให้ท้องไม่ป่องได้ง่ายเหมือนเดิมค่ะ